ประสาทพรแด่คุณผู้หนุนวัด สืบสมบัติประเทศชาติศาสนา สละทรัพย์บริจาคมากศรัทธา ให้ชาตินี้ชาติหน้าสถาพร ส่วนตัวแสบแอบอิงชิงประโยชน์ จะเกิดโทษโหดร้ายยากไถ่ถอน บาปและเคราะห์วิบัติตามตัดรอน เป็นคนจนคนจรร้อนรุ่มใจ จึงขอเตือนเพื่อนมนุษย์สุดที่รัก อย่ายอกยักเงินทองของวัดไหน เงินที่อมสมบัติของวัดไปก็คือไฟเผาผลาญบ้านเรือนตน อันชีวิตของเราก็เท่านี้ อย่ามั่งมีเลยหนอเพราะช่อฉน อย่าใช้วัดเป็นเหยื่อเพื่อต้มคน ต้องผจญเคราะห์โศกโรคร้ายแรง อาจจะเกิดกับคนที่ตนรัก ฉันนี่จักยกเรื่องเก่าเล่าแถลง ยกสมภารท่านนี้มาชี้แจง ให้เกิดแสงแห่งปัญญาอย่ากระทำอาตมาจะยกเรื่องราวของสมภารท่านนี้ เป็นเรื่องเก่า อันสมภารท่านนี้ที่เมืองเหนือ ท่านเกิดเบื่อผ้าเหลืองอันเรืองล้ำ สึกออกมาไม่นานผ่านระกรรม นำทองคำไปขายได้เงินตรา ทองคำนั้นเมื่อครั้งยังเป็นพระ บูรณะเจดีย์ทองผุดผ่องฟ้า สมภารแกะเก็บไว้ไกลหูตา ทองใหม่มาหุ้มพระธาตุผุดผาดงาม สมภารเก็บทองคำเก่าเอาไปหลอม โดยไม่ยอมใครๆให้ไต่ถาม สึกออกมาขายทองกินทรัพย์สินสาม ยิ่งพบความยากจนพ้นทวี พอไม่มีเงินก็ไม่มีอาชีพเลยท่าน ก็เอาทองที่เก็บไว้ที่หลอมไว้ ในครั้งยังเป็นพระเนี่ย เอามาขายกิน ไอ้ยิ่งขายยิ่งจน อยู่ต่อมามีบุตรสุดอนาถ รูปประหลาดตัวเล็กๆเหมือนเด็กผี เพราะว่าไร้ผิวหนังทั้งกายี สิ้นชีวีต่อหน้าพ่อทรมาน เมียตั้งท้อง พอลูกคลอดออกมาแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่มีผิวหนัง สมภารเห็นลูกชายตายสยอง ออกมาไม่มีหนังก็ตาย สมภารเห็นลูกชายตายสยองแกหวีดร้องไห้โฮโอ้ลูกจ๋า พ่อลอกทองหุ้มพระธาตุเขาศรัทธา ช่อเอามาขายเกลี้ยงเลี้ยงชีวี บาปที่ลอกทองคำตามพันผูกเกิดแก่ลูกเพราะพ่อก่อบัตรสี ลูกรับเคราะห์เพราะว่าพ่อก่อกาลี สมภารหนีหายหน้าเป็นบ้าไป เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเงินของวัดวาอาราม เป็นเงินของสาธารณประโยชน์ นะเป็นเงินของประเทศชาติอย่าไปโกงกิน และจะเกิดกับลูกหลานของผู้ที่โกงกินนั่นเอง ดังนั้นเรื่องฉ้อฉล อย่าไปทำ